ค่ะ สวัสดีค่ะ โหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะ เราก็มาราศีมีนกันนะคะ ในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวตัวตนของเจ้าชะตาคือดาวพระพฤหัสบดีที่เดินนำหน้า ในเรือนกระดุมพระที่เป็นศูนย์พาหะของเจ้าชะตา ที่จะแสดงถึงความเป็นผู้มีสติปัญญาความรู้ความสามารถที่จะนำพาตัวเองไปสู่ความมั่งคั่งร่ำรวย จะชอบความโอ่อ่าพูดจาเยอะๆเต็มไปด้วยโวหารสำนวนปากหวาน แต่มีจิตใจที่เป็นกุศล ถูกกุมด้วยดาวพระราหูซึ่งเป็นเจ้าเรือนวินาศ ได้ตำแหน่งเทวีโชค วินาศเทวีโชคนำหน้าลัคนากุมกับดาวพระพฤหัสบดีอีก ดาวบุญถูกกุมด้วยดาวบาป ปัญหาย่อมเกิดขึ้น แม้จะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเหมือนกับตัวตนของเจ้าชะตาที่มีความพร้อมแล้วที่จะออกจากบ้าน ก่อนจะออกมามีความคิดในความเจริญความสว่างความมั่งคั่งร่ำรวยแต่งตัวรูปหล่อออกมาเลย แต่มาถึงเจอปัญหาและอุปสรรคเงามืดเงาดำ แต่พระราหูเนี่ยทำอะไรพระพฤหัสบดีไม่ได้ เพราะด้วยแสงแห่งบุญจะทำให้สีดำกลายเป็นสีเทาๆและค่อยๆสว่างในที่สุดในเรือนของดาวพระอังคาร ที่สถิตอยู่ในเรือนปัตตนิเล็งลัคนา ดาวคู่สมพลสามห้าในตำแหน่งมหาจักร อังคารเมษและสิงห์กันจะอนันต์ซึ่งศักดิ์ศรีมีพลังยิ่งนัก ทำให้ดาวตัวตนของเจ้าชะตามีพลังหรือมีความขยันขันแข็งในการทำมาหาได้ หรือได้พบความรักคู่ครองที่มีความขยันขันแข็งในการทำมาหาได้ช่วยกันทำมาหาเงินช่วยกันทำงานเพราะดาวพระพฤหัสบดีก็เป็นเจ้าเรือนการงานด้วย และยังสถิตอยู่ในเรือนของดาวพระพุธ ที่ได้ตำแหน่งราชาโชคและมหาจักรขยันไปเถอะรวยแน่นอนในเรือนของดาวพระอาทิตย์ที่ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีหนึ่งสี่ จะมีวาสนาในเรื่องรถบ้านเรือนสังหาริมทรัพย์อสังหาริมทรัพย์ มรดกเงินประกันที่ทำงานเพราะว่าดาวพระพุธที่ได้ตำแหน่งราชาโชคและได้ตำแหน่งมหาจักรก็เป็นเจ้าเรือนพันธุ เพราะฉะนั้นถึงเวลาแล้วของความมั่นคงมั่งคั่งร่ำรวยสมปรารถนาทั้งในเรื่องการเงินการงานความรักคู่ครองบุตรหลานบริวารการเดินทางไกลข้ามน้ำข้ามทะเลการปฏิบัติธรรมในแดนไกลหรือมีวาสนาในธุรกิจธุรกรรมที่เกี่ยวกับออนไลน์โซเชียลมีเดียทั้งหลายมีวาสนาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งเร้นลับรวมถึงความลี้ลับหรือได้เดินทางไปในสถานปฏิบัติธรรมเป็นการหนุนนำดวงชะตา กับเพื่อนฝูงญาติพี่น้อง หรือมีการติดต่อสื่อสารกันในแดนไกล เดือนกันยายนนี้จึงเป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงอีกเดือนหนึ่งของเจ้าชะตา ที่จะมีความสว่างเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ในเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง สังหาริมทรัพย์ อสังหาริมทรัพย์ ความโชคดีที่มาจากของเก่าของโบราณ คนเก่าคนแก่มรดกเงินประกัน การงานที่นำมาซึ่งเงินทองงานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุข การเรียนการศึกษาที่ป่วยที่ไข้ก็มีโอกาสเจอยาดีหมอดีรักษาหาย ในเดือนกันยายนเนี่ยเกือบทุกราศีเลยที่ได้รับอิทธิพลจากดวงดาวที่มีตำแหน่งที่งดงาม เพราะฉะนั้นจึงเป็นเดือนที่ดีถึงดีมากของเกือบทุกดวงชะตา ถึงแม้ว่าในบางกรณีที่จะมีข้อแม้ที่ดาวพระพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งอริมรณะวินาศคือราศีพฤษภราศีกันแล้วก็ราศีพิจิก ที่ดาวพระพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งทูตสถานภพและยังมีดาวพระราหูเนี่ยกุมดาวพระพฤหัสบดีอยู่ หลังจากวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมที่ดาวพระราหูเนี่ยยกย้ายออกจากราศีเมษไม่กุมดาวพระพฤหัสบดีเมื่อนั้นแหละ ทั้งดวงเมืองดวงบุคคลจะสว่างสดใสจะมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่ความดีงามอย่างมากมาย ค่ะก็ในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ก็ขอให้ชาวราศีมีนลัคนาราศีมีนและทุกๆท่านโชคดีมีความสุขกันทุกๆท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ